ครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ ไก่ตัวเมียครับเป็นโรค อหิวาห่าไก่นะครับ ตอนนี้ให้กินยาไปแล้วครับเพิ่งกินยาเมื่อกี้เอง ครับยานี้ซุปเปอร์ไทสัน ห่าไก่ ครับ ดูดูนะครับว่าพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไง ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ เพิ่งใช้กินยาห่าไก่นะครับกินไปสี่เม็ดครับ สี่เม็ดเช้าเย็นครับ สี่ถึงห้าเม็ดก็ได้ ครับเดี๋ยวดูวันที่สามนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วครับ วันที่สามละ เริ่มเริ่มฟื้นละ เริ่มหิวข้าวแล้ว เริ่มจะหนีคนละเปรียวละ ขี้ออกมาขี้มาดีขึ้นนะ ขี้ดีขึ้นครับ ครับนี่ก็เป็นเช้าวันที่สี่ครับ ตอนนี้ขี้ปกติครับขี้ดูดูขี้นะครับปกติครับ